สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับ คือผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่จะเข้าเรื่องเมืองผีดิบตอนที่12เลย มาถึงตอนที่ปลัดบุญฤทธิ์ พูดกับจิราพัฒน์ว่า ตะกี้ผมขับรถสวนกับรถยนต์ของนายไวยเวทบนเขาช่องกรวด ปลัดบุญฤทธิ์พูดกับจิราพัฒน์ ครูสาวรีบทำกิริยาโบกมือแล้วปิดปากห้ามปลัดหนุ่ม ก่อนจะเดินเลี่ยงออกมาที่หน้าห้อง กะว่ายังอย่าให้เด็กๆในห้องได้ยินการสนทนา เมื่อปลัดหนุ่มตามออกมาจิราพัฒน์จึงพูดว่า ใช่ค่ะ พวกครูอีกสี่คนพวกครูสี่คนออกไปกับรถคันนั้น แต่เจ้าของห้องนี้ไปรถเครื่อง นายนั่นมาที่นี่บ่อยไหมครับ ปลัดบุญยิตถาม เพราะสงสัยในพฤติการของนายวยเวทมันมานาน มาทุกๆวัน ทุกๆวันที่15กับวันสิ้นเดือนค่ะ เขามาทำไมคุณจิทราบไหมครับ ไม่ทราบ แต่มาทุกครั้งก็มาหาครูเจ้าของห้องนี้ และพาครูผู้หญิงอีก4 คนออกไปทุกครั้ง ครูใหญ่ไม่เคยว่าอะไรเลยหรือครับ ส่วนมากทุกๆวันที่15ครูใหญ่จะไปประชุมที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอ และทุกๆสิ้นเดือน ครูใหญ่จะไปรับเงินเดือน แสดงว่าได้จังหวะเหมาะเพราะครูใหญ่ไม่อยู่ทุกครั้ง ใช่ค่ะ ใครบ้างที่ชอบไปกับนายนั่น ปลัดบุญยฤทธิ์ถามด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ครูอรไทยครูมายุรีครูสาวิตรีและครูวิยดา คุณปลัดพบข้อสงสัยอะไรหรือคะ จิรพัฒน์สงสัยในท่าทีของปลัดหนุ่ม เปล่าเพียงแต่สงสัยว่า เขาไปไหนกัน ปลัดหนุ่มหลบสายตาแต่ใจคิดและกลัวว่า ครูสาวจิราพัฒน์จะถูกชักพาไปในกลุ่มนั้นด้วย คุณจิถือศีลห้า ทุกข้อได้หรือเปล่าครับ ปลัดบุญฤทธิ์เปลี่ยนเรื่องถาม ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะถือได้ถึงขั้นบริสุทธิ์ทุกข้อ ไหนว่ากินมังสวิรัติไม่ใช่หรือครับ ก็เป็นบางมื้อ ไม่ค่อยบริสุทธิ์นักหรอก ปลัดหนุ่มยืนคุยกับครูสาวจิราพัฒน์ อยู่อีกประมาณ20 นาที ผู้ใหญ่เพชรก็ขับรถจักรยานยนต์มารับลูกสาว ผมเพิ่งได้ข่าวว่าพวกผีดิบยกกำลังไปบุกบ้านคุณปลัด บ้านท่านนายอำเภอ และบ้านท่านสารวัตรใหญ่ ผมไปเยี่ยมคุณปลัดที่บ้านพบแต่ช่างที่กำลังซ่อมประตูหน้าต่างจึงไปที่ที่ว่าการอำเภอ ท่านนายอำเภอเล่ารายละเอียดให้ผมฟัง ผู้ใหญ่เพชรพูดสีหน้าไม่สู้ดี คุณปลัดเยี่ยมมากเลยนะครับ ที่ทำให้พวกมันล่าถอยไปได้ ถ้าเป็นผมหรือคนอื่นแล้วก็มีหวังได้เป็นบริวารของพวกมันไปแล้ว แหมน้าผู้ใหญ่ก็พูดเกินไป ราวกับว่าไม่เคยประจันหน้ากับมันมาก่อนอย่างนั้นแหละ อย่าลืมสิครับว่าน้าผู้ใหญ่เป็นคนแรกในอำเภอนี้ ที่ปะทะกับมันมาก่อนใครอื่น ใช่ ผมเคยปะทะกับมันแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้นี่ครับว่ามันเป็นผีดิบ แล้วผลของการปะทะก็อย่างที่รู้ๆคือผมวิ่งแจ้นหนีเข้าบ้านโชคดีที่มันไม่ตามเข้าไป ผู้ใหญ่เพชรพูดพลางทำหน้าเปรียๆนี่มันถึงขนาดยกพวกพังบ้านคุณปลัดบ้านท่านนายอำเภอและบ้านท่านสารวัตรใหญ่ มันเอาถึงกันขนาดนี้แล้วหรือ จิรพัฒน์พูดได้ พอได้ฟังแล้วก็ตกใจ แล้วต่อไปจะทำอย่างไรกันลงว่าขนาดนายอำเภอสารวัตรใหญ่มันยังไม่เกรงแล้ว ประชาชนธรรมดาธรรมดาทั่วไปจะทำยังไง ที่มันบุกบ้านผม บ้านท่านนายอำเภอและบ้านท่านสารวัตรใหญ่ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ดียังไงครับผู้ใหญ่เพชรถาม ทำให้เรารู้ว่านอกจากการถือศีลกินเจปลูกพืชสมุนไพรในบ้าน พระพุทธรูปที่ผ่านการปลุกเสกก็ยังใช้ป้องกันมันได้ อันจิจะหาพระพุทธรูปมาไว้ประจำห้องจิราพัฒน์พูด พอจะทราบเบาะแสของมันหรือยังครับ ว่าอยู่ตรงไหนผู้ใหญ่เพชรถามต่อ ผมมั่นใจว่าบ้านนายแสงแห่งหนึ่งละ ปลัดบุญยฤทธิ์ตอบ แต่คุณปลัดท่านนายอำเภอและท่านสารวัตรใหญ่ก็เพิ่งพากำลังตำรวจไปตรวจค้นมาไม่ใช่หรือครับ ใช่แต่เราต้องจับตาดูพฤติกรรมของพวกมันต่อไป ผมเชื่อที่นายอ่อนเล่าปลัดบุญยฤทธิ์ตอบ ปลัดหนุ่ม จอดรถจักรยานยนต์ไว้ตรงที่เก็บรถ มุมบ้านชั้นล่าง ถอดเสื้อผ้าออกแขวนไว้กับไม้แขวนเสื้อและราวแขวน เปลี่ยนมานุ่งผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำ จนร่างกายหายร้อนหายเหนื่อยเหนียวเหนอะสบายดีแล้ว เปิดประตูห้องน้ำออกมาก็เห็นปลัดหนุ่มหน้าเด็ก มานั่งรออยู่ในห้องรับแขกจึงถาม จะไปไหนล่ะจ๊ะแต่งตัวเรากับวัยรุ่นจะไปเที่ยวเทค ก็จะไปเที่ยวจริงๆนั่นแหละ แต่จะมาชวนนายไปด้วยปลัดศักดิ์ใจวรชาติตอบ แต่ไม่ใช่มาชวนไปเที่ยวเทคนะเรารู้ว่านายไม่ชอบ แต่อยากชวนไปกินอาหารที่คาเฟ่ในชุมพรน่ะ อยากหาเรื่องใช้เงินตามภาษาลูกคนรวยว่างั้นเถอะ ปลัดบุญยฤทธิ์พูด เพราะรู้อยู่ว่าปลัดศักดิ์ชัย มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี มาเป็นปลัดอำเภอเพื่อจะก้าวหน้าต่อไปในตำแหน่งสูงๆเพื่อเป็นเกียรติยศกับวงตระกูล เขาจึงเป็นปลัดใหม่เพียงคนเดียวในอำเภอนี้ที่มีรถยนต์ส่วนตัวใช้ ทำไมไม่ไปชวนนายต้นล่ะ รายนั้นเพียงรู้ว่านายจะเข้าไปในชุมพรเท่านั้น แม้ไม่เอ่ยชวนมันก็จะเข้าไปอยู่แล้ว ไอ้ต้นไปกับปลัดอาวุโสตั้งแต่เช้า ยังไม่เห็นกลับมาเลย เรามาชวนนายเพราะเห็นนายกำลังเที่ยวหาข้อมูลของพวกนั้นอยู่ บางทีเข้าไปในชุมพรอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มมาก็ได้ คำพูดของปลัดหน้าเด็กกวางเข้าท่าปลัดบุญฤทธิ์จึงว่า เราไม่ก็อยากจะขัดความตั้งใจของนาย แต่ถ้าจะไป ชัดกับอ่อนสองคนนี้เขาจะไปอยู่ กันได้เขาจะอยู่กันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเกิดไอ้ผีดิบนั่นยกขบวนมารอบสอง เราก็พาสองคนนั่นไปด้วยสิ เขาว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายถ้ายิ่งได้สามสี่ก็ยิ่งดี สองคนนี้อยู่ที่ไหนล่ะไปเรียกมาเถอะเรายินดีพาไปเลี้ยงไม่อั้นเลย ชัดสงสัยจะไปเตะตะกร้อกับพวกตำรวจอยู่แถวหน้าโรงพัก หรือไม่ก็ไปเตะฟุตบอลอยู่ที่สนามโรงเรียนทิวสน นายตามไปชวนเองดีกว่า บอกว่าเราไปไม่อย่างนั้นสองคนนั้นไม่กล้าไปหรอก ส่วนนายอ่อน เราใช้ไปหาซื้อกับข้าวในตลาดประเดี๋ยวคงมา จากนั้น เวลา 1:30 น.ทั้งสี่หนุ่มก็มาถึงคาเฟ่แห่งหนึ่งชื่อ เพื่อนราตรี พนักงานต้อนรับรีบเข้ามาโค้งคำนับแล้วพาทั้งสี่เดินไปนั่งที่โต๊ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่โต๊ะเลยว่าง นี่ถ้าเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วก็เรามาดุยๆไม่จองโต๊ะล่วงหน้าไม่มีที่นั่งหรอก ปลัดศักดิ์ชัยกล่าวอย่างแสดงว่ามาบ่อย พนักงานชายในชุดสูทกางเกงดำเสื้อขาว ผูกเนคไทแดงถือสมุดเล็กๆมายืนรอจดรายการ ปลัดศักดิ์ชัยสั่งเบียร์และกับแกล้ม พร้อมเลื่อนเมนูไปให้ปลัดบุญยฤทธิ์ ปลัดบุญฤทธิ์ส่งต่อไปให้ชัดและอ่อน ชัดส่ายหน้าบอก ผมสั่งไม่เป็นหรอกครับคุณปลัด ขอกินอย่างเดียวสั่งอะไรมาก็ได้ ผมก็เหมือนกันผมสั่งมาส่งเดี๋ยวไม่อร่อยให้ท่านปลัดสั่งให้ดีกว่าอ่อนว่า แล้วบุญยฤทธิ์ล่ะ ปลัดบุญฤทธิ์จึงสั่งอาหารอีก 2-3 อย่าง ที่เหลือให้ปลัดศักดิ์ชัยสั่ง พนักงานชายรีบจดรายการตามสั่งแล้วเดินจากไป เพียงอึดใจพนักงานชายคนเดิมก็นำเบียร์มาเสิร์ฟ และรินใส่แก้วให้จนเต็มปิ่มขอบ แล้วเดินหายไป ประมาณ10 นาทีก็กลับมาใหม่พร้อมถาดกับแกล้มและอาหารตามสั่ง รสชาติของเครื่องดื่มที่พระบอกว่าเป็นน้ำอบายมุข ทำให้ชัดกับอ่อนรู้สึกกล้ากล้าครึมครึมเพราะไม่ค่อยมีโอกาสจะได้พบ แต่ถ้าหากได้ให้ทั้งสองมาเองทั้งสองก็แทบจะไม่มีโอกาส เพราะต่างมีรายได้น้อย ส่วนปลัดบุญฤทธิ์รู้สึกเฉยๆเพราะเคยเข้าสังคมเพื่อการสมาคมอยู่บ่อย ด้วยความจำเป็นในหน้าที่ราชการ ปลัดบุญยฤทธิ์จึงทำทุกอย่างด้วยสติ เขารู้ตัวว่ามาที่นี่เพื่ออะไร ไม่ใช่มาเพื่อหลงไหลหรือสนุกสนานจนกลายเป็นเหยื่อของนักลงทุน นักลงทุน เอาก้อนอิฐก้อนกรวดมาย้อมสีให้ดูเป็นอัญมณี ดูดเงินเหยื่อที่ขาดปัญญา ต่างพากันดูดได้ดูดไปแต่สำหรับเขา เขารู้ว่าควรจะสัมผัสมันเพื่ออะไร แต่ไม่ใช่เพื่อตกเป็นทาสมันอย่างแน่นอน บนเวทีนักร้องชายและหญิงต่างผลัดกันขึ้นไปร้องเพลง เป็นเพลงไทยสากลสลับเพลงสตริง เพลงฝรั่งและเพลงไทยลูกทุ่ง เพราะเจ้าของกิจการหวังเอาใจแขกทุกระดับ ที่โต๊ะปลัดหนุ่มเบียร์ขวดใหม่และกับแกล้มจานใหม่มีมาเพิ่มเรื่อยๆนักร้องหญิงนุ่งสั้นโชว์ขาขาวในชุดกระโปรงสั้นสีดำ แต่มีลายเลื่อมเป็นเกล็ดแพรวๆราวนางพญาจงอาง สวมรองเท้าส้นสูงปิดเสื้อไม่มีแขนมองเห็นร่องเนินอกอวบ สองเต้าโผล่ออกมาครึ่งหนึ่ง ไว้ผมทรงรากไทรท้ายต่ำท้ายโตสูง ทำให้ลำคอขาวดูยาวระหง กำลังขึ้นไปยืนสาย ทรงองค์เอว พร้อมโหนเสียงสูงแหลม เสียงร้องฟังดูโหยหวนมากกว่าความไพเราะ ทว่าก็เข้ากับทำนองเพลงและบรรยากาศไฟสลัวสลัวนั้นได้ดี คนนี้น่าเรียกมาคุยนะลิศ ปลัดศักดิ์ชายเปรย เธอไม่ใช่ partner นะเว้ยเรียกมาได้เหรอ ปลัดบุญยฤทธิ์ถาม เดี๋ยวให้เธอร้องเพลงให้จบก่อนแล้วเราจะให้บอยไปลองเรียกมาดู ยุคเศรษฐกิจพันนี้แหละน่าเที่ยว พวกนักร้องสาวเสิร์ฟสามารถเรียกมาอบได้ทั้งนั้น ปลัดศักดิ์ชัยอธิบายว่า ปลัดศักดิ์ชัยอธิบายว่าพลางควักสมุดเล่มเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ใช้ปากกาลูกลื่นราคาแพงเขียนข้อความลงไป แล้วยื่นให้พนักงานที่มาคอยยืนรอรับรินเบียร์อยู่ พลางสั่งสองสามคำ พนักงานหนุ่มพยักหน้าและรีบไปทันที เมื่อนักร้องสาวกระโปรงสั้นขาขาว ร้องเพลงจบสองเพลงเธอก็เดินลงจากเวทีและตรงมาที่โต๊ะของปลัดศักดิ์ชัย พนักงานชายช่วยเลื่อนโต๊ะ ช่วยเลื่อนเก้าอี้ให้นักร้องสาวนั่งลงระหว่างสองหนุ่มคือปลัดศักดิ์ชัยกับปลัดบุญยฤทธิ์ จะดื่มอะไรดีครับปลัดศักดิ์ชัยถาม แววขอน้ำส้มคั้นก็พอแล้วค่ะ ไม่ชอบดื่มเหล้าหรือเบียร์ ชื่อของคุณช่างสมกับบุคลิกของคุณจังนะครับ ดูแพรวๆวาวแววไปหมด ชื่อแววเฉยๆหรือครับ ปลัดศักดิ์ชัยมองชุดแต่งกายของเธอพลางชวนคุย ชื่อแววดาวค่ะ แต่เรียกแววเฉยๆก็ได้ นักร้องสาวตอบ ชื่อแววคำเดียวก็ไพเราะครับ ยิ่งเป็นแววดาวก็ยิ่งไพเราะใหญ่ปลัดศักดิ์ชัยพูด พวกคุณล่ะคะชื่ออะไรกันบ้าง นักร้องสาวผู้เจนจัดในสังคมชายทุกประเภทหวานไมตรี มองปลัดบุญยฤทธิ์ชัดและอ่อนทีละคน ผมชื่อศักดิ์ชัยแต่เรียกศักดิ์เฉยๆก็ได้ ส่วนนี่บุญยฤทธิ์นี่ชัดและอ่อน ปลัดศักดิ์ชัยแนะนำเป็นรายคน นักร้องสาวยกมือไหว้ไปทีละคน ขอโทษไม่ทราบว่าพี่ๆทั้งสี่ทำงานอะไรกันบ้าง จำเป็นต้องบอกด้วยหรือครับปลัดศักดิ์ชัยพูด พวกพี่ๆเรียกแววมาเพื่อจะทำความรู้จักไม่ใช่หรือคะ คุณรู้จักแววแล้วว่าเป็นนักร้อง ชื่อแววดาว แววก็อยากจะรู้จักพวกพี่ๆแต่ละคนบ้างว่าชื่ออะไรทำอะไรกันบ้าง นักร้องสาวยิ้ม ทำหูตาเปล่าๆพวกเราว่างงานครับปลัดศักดิ์ชัยแกล้งพูด ใครจะไปเชื่อคนว่างงานไม่มีเงินมาเที่ยวในสถานที่นี้หรอกนักร้องสาวแววดาวหัวเราะ เราว่างงานกันจริงๆครับก็ตอนนี้ยุค IMF คนตกงานกันเป็นแถวปลัดศักดิ์ชัยพูดอีก จ้างก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าจะให้เดา แววเดาว่าพวกพี่ที่คงเป็นข้าราชการ พอดีกับพนักงานสืบนำน้ำส้มคั้นมาสืบให้นักร้องสาว ปลัดบุญยฤทธิ์สังเกตเห็นนักร้องสาวพยักพเยิดและหลิ่วตาให้พวกพนักงานสืบ ก่อนพูดต่อไปว่า พวกพี่ๆน่าจะเป็นข้าราชการบนอำเภอจังหวัดหรือไม่ก็เป็นตำรวจมาสืบจับพวกทำผิดกฎหมาย ที่เพื่อนราตรีนี่ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายหรอกค่ะ แต่ถ้าจะจับนักร้องได้นักร้องสาวพูดแล้วหัวเราะ <laughs> ได้เลยพี่อยากจะจับอยู่พอดีจับสิ่งที่อยู่บนตัวนักร้องจับแบบนี้ ปลัดศักดิ์ชัยลองเอามือไปกอดเอวนักร้องสาวซึ่งเห็นได้ว่าเธอยินดีให้กอดพลางพูด พี่แล้วก็หายเพื่อนเพื่อนพี่บ้างสิคะ ว่าแต่พวกพี่ๆจะไม่ชวนน้องคนอื่นๆมานั่งคุยด้วยบ้างหรือคะแววดาวถาม พอดีเราสามคนมีธุระที่จะต้องไปทำที่อื่นอีกปลัดบุญยฤทธิ์พูด งั้นพี่ ขอจับแววดาว พาไปข้างนอกได้ไหมครับปลัดศักดิ์ชัยเข้าหาจุดประสงค์ใหญ่ ได้ แต่ข้าจับแพงหน่อยนะคะ นักร้องสาวทำท่ายังไงและตอแหลได้อย่างไม่น่าเกลียด หลังจากดื่มกินกันจน4 ทุ่มปลัดบุญฤทธิ์ก็ชวนชัดและตนและอ่อนลุกเดินออกมาจากห้องอาหารเพื่อเปิดโอกาสให้ปลัดศักดิ์ชัย พานักร้องแววดาวไปต่อข้างนอก ปลัดบุญฤทธิ์หันไปกล่าวกับปลัดศักดิ์ชัยว่า เสร็จเรื่องของนายแล้วอย่าลืมไปพบกันตามที่ที่นัดหมายไว้นะ ปลัดบุญยฤทธิ์เดินออกมาเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มา3 คัน ขึ้นนั่งซ้อนท้ายคนละคันแล้วบอกให้ขับไปส่งที่บาร์ใต้โรงแรมแห่งหนึ่ง เพราะคิดว่าที่นั่นน่าจะมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับขบวนการผีดิบได้มากกว่าที่คาเฟ่ ส่วนปลัดศักดิ์ชัยพานักร้องสาวแววดาว เดินไปขึ้นรถเก๋งที่จอดอยู่ริมถนนหน้าห้องอาหาร ปลัดศักดิ์ชัยขับรถออกมาตามถนนชุมพรระนอง จนมาถึงตำบลวังไผ่ ที่มีโรงแรมและบ้านพักให้เช่าชั่วคราวหรือชั่วคืน ขับเข้าไปจอดในลานจอดของโรงแรมชื่อบ้านเวียงทอง พนักงานบริการและดูแลบ้านรีบวิ่งมาต้อนรับ และพาเดินไปเปิดประตูห้องเปิดแอร์พร้อมขอเก็บค่าเช่าพัก แล้วถามว่าจะต้องการอะไรอีกบ้าง ปลัดศักดิ์ชัยจึงหันไปถามนักร้องแววดาว ต่อ คุณแววต้องการดื่มอะไรไหมคะ คุณดื่มอะไรแววก็ดื่มแบบนั้นได้ทุกอย่างค่ะคราวนี้ไม่ว่าเหล้าหรือเบียร์เพราะเลิกงานแล้ว ปลัดศักดิ์ชัยสั่งเบียร์2 ขวดพร้อมกับแกล้มเป็นของทอดและยำ แล้วพานักร้องสาวเข้าไปในห้องซึ่งมีเตียงนอนใหญ่ขนาดนอนได้2 คน เป็นเตียงนุ่มปูด้วยผ้าขาวสะอาด พอเข้ามาในห้องปลัดศักดิ์ชัยก็อ้าแขนตะกองกอดนักร้องสาว พาไปที่เตียง แล้วทั้งสองก็ล้มลงไปนอนบนเตียงด้วยกัน นักร้องสาวหัวเราะร่าเริงพร้อมอ้าแขนรับการโอบกอดและจูบตอบเขาแต่ก่อนที่ความเร่าร้อนจะดำเนินไปไกลกว่านั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พร้อมกับมีเสียงเบียร์ที่สั่งได้แล้วครับ นักร้องสาวกระ ชันกายขึ้นนั่งหันหน้าไปทางหนึ่ง ปลัดศักดิ์ชัย ผละจากนักร้องสาวไปเปิดประตู พนักงานบริการนำเบียร์2 ขวดมีคราบน้ำแข็งเกาะพร้อมแก้วบางเฉียบทรงสูง2 ใบ จานและช้อนส้อม2 ชุด จานอาหารทอดยำและน้ำจิ้มใส่มาในถาดสี่เหลี่ยม วางลงที่โต๊ะเตี้ยใกล้หัวเตียง ปลัดศักดิ์ชัยควักธนบัตรใบสีแดงส่งให้พนักงานโรงแรมอีก2 ฉบับพร้อมบอกว่าไม่ต้องทอน พนักงานโค้งคำนับแล้วเดินออกไปแต่ก่อนจะออกไปยังหันมาสั่งว่า ถ้าท่านต้องการอะไรอีกใช้โทรศัพท์บนโต๊ะหัวเตียงเรียกผมได้ทุกเวลานะครับ ปลัดศักดิ์ชัยดื่มเบียร์หมดไป1 แก้ว นักร้องสาวแววดาวแค่จิบนิดหน่อย แล้วทั้งสองก็โผล่เข้าหากันใหม่ ต่างคนต่างถอดเสื้อผ้าและเปลื้องผ้าให้กันโดยไม่ต้องไปอาบน้ำอาบท่าให้เสียเวลา เมื่อเหลือแต่กายร่อนจ้อนปลัดศักดิ์ชัยผลักร่างของนักร้องสาวให้นอนราบลงบนเตียง แล้วโถมร่างของเขาขึ้นทับและดมจูบควัดเคว้นอย่างหิวกระหายแม้ว่ากลิ่นกายของนักร้องสาวถูกกลบด้วยกลิ่นน้ำหอมและปลัดศักดิ์ชัยดูเหมือนจะไม่ได้กลิ่นแท้จริง กระทั่งเมื่อถึงจุดสำคัญ แทนที่นักร้องสาวจะนอนอยู่ข้างล่าง เธอกลับ พลิกร่างของปลัดศักดิ์ชัยลงล่างแล้วร่างกายของเธอกลับขึ้นอยู่ข้างบน แววดาวเอามือลูบที่หน้าอกไหล่และลำคอของปลัดศักดิ์ชัย ปลัดศักดิ์ชัยเป็นหนุ่มร่างสะโอดสะองแต่มีกล้ามชวนสัมผัส ส่วนแววดาวเรือนร่างของเธอได้มาตรฐานอย่างที่ผู้ชายส่วนใหญ่พึงใจ คือพอดิบพอดีไม่มีขาดมีเกิน ขณะปลัดศักดิ์ชัยกำลังจะจดจ่ออยู่กับร่างเปลือยอันสวยงามของเธอ ใบหน้าของนักร้องสาวก็ก้มต่ำลงไปที่ลำคอของปลัดศักดิ์ชัย ซึ่งเป็นจังหวะที่ปลัดศักดิ์ชัยช้อนสายตาขึ้นมอง สบตาพอดีเฮ้ยปลัดศักดิ์ชัยตกใจร้องเสียงลั่น สะบัดหน้าแรงๆแล้วผลักร่างของนักร้องสาวออกห่างจนเกือบตกเตียง แล้วก็กระจีกายลุกขึ้นคว้าผ้าขนหนูมาพันกายท่อนล่างแล้ววิ่งออกจากห้อง ครับ ตอนนี้ก็ต้องจบไว้ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ใน YouTube พันชุมพรและ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ